หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม รายล้อมไปด้วยหาดทรายสีขาวและน้ำทะเลสีครามสดใส บนเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่นี่ ซึ่งไม่ว่าใครก็คงต้องรู้จัก แต่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีความพิเศษมากมายขนาดไหนในเมืองนี้ Phuket เมืองที่ไม่เคยหลับไหล ที่ที่คุณจะได้เห็นถึงบรรยากาศของเมืองเก่า ธรรมชาติอันแสนสุดจะสมบูรณ์ และสถานบันเทิงที่หลากหลาย Phuket เป็นจังหวัดทางภาคใต้บนเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกในน่านน้ำทะเลอันดามัน ธรรมชาติที่สวยงามของมหาสมุทรและขุนเขาต่างโดดเด่น ด้วยหาดทรายสีขาวราวกับแป้ง สีครามสดใสของท้องทะเล พื้นที่สีเขียวขจีบนเนินเขาสูง ทรัพยากรอันแสนพิเศษเหล่านี้ เปรียบเสมือนไข่มุกแห่งท้องทะเลอันดามัน ยิ่งประกอบกับสถาปัตยกรรมและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัด Phuket แล้ว ทำให้อาณาจักรบนเกาะใหญ่นี้มีชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คำว่า Phuket มีวิวัฒนาการมาจากคำว่าบูกิตของภาษามลายู และคำว่าบูกิของภาษาอูรักลาโวย ชาวเลเป็นชนกลุ่มแรกที่มาอาศัยบนเกาะขนาดใหญ่แห่งนี้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและเป็นแหล่งแร่ธาตุสำคัญ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นให้กลุ่มคนอื่นๆ อพยพตามมา ทั้งชาวจีน ชาวเปอรานากัน และก็ชาวมุสลิม ยังไม่รวมชนชาติอื่นๆ อีกหลายกลุ่ม พวกเขาเหล่านั้นได้เอาวัฒนธรรมของตนเองมาประยุกต์ใช้ สีสันของ Phuket จึงแสดงออกถึงความหลากหลายให้ภายนอกได้เห็นมานานมากกว่าร้อยปี ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่มาพร้อมกับความรุ่งโรจน์ของเหมืองแร่ ยิ่งดึงดูดให้ชาวต่างชาติเข้ามาเพิ่มมากขึ้น วัฒนธรรมของกลุ่มคนหลายเชื้อชาตินั้นมีอยู่ในทุกการดำเนินชีวิต อาหาร การแต่งกาย ประเพณี และสถาปัตยกรรม สิ่งที่ผู้คนจะพบเห็นเป็นอย่างแรกคือ ตึกเก่า ที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ ตั้งตระหง่านกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของจังหวัด Phuket และชิโนโปรตุกีสก็คือหนึ่งในนั้น สถาปัตยกรรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเก่า ถูกสร้างขึ้นเมื่อ พอศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก รวมความเป็นจีนและโปรตุเกสเข้าด้วยกัน สำหรับศาสนาพุทธ วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง เป็นอีกหนึ่งวัดที่เก่าแก่มีความเป็นมาตั้งตระหง่านคู่กับจังหวัด Phuket มาอย่างช้านาน ในวัดฉลองยังประกอบไปด้วยพระมหาเจดีย์ ซึ่งข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จากเดิมที่อยู่ในเมืองอนุทรปุริ ประเทศศรีลังกา อีกหนึ่งสถาปัตยกรรมทางศาสนา วัดอินเดีย มูลนิธิ Phuket ตันดายุดาปานี ถูกสร้างขึ้นจากการอพยพของชาวอินเดียเข้ามาที่จังหวัด Phuket
หมดเลยอ่ะ
หลังจากกราบไหว้บูชาเหล่าทวยเทพแล้ว ฝั่งตรงข้ามของวัดอินเดียยังมีศาลเจ้าขนาดใหญ่ที่เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัด Phuket ตามความเชื่อของศาสนาอิสลาม นอกจากชาวมุสลิมแล้วก็ยังเป็นที่เคารพของคนไทยและจีนที่อาศัยอยู่ในจังหวัด Phuket อีกด้วย ศาลเจ้าพ่อโตแซแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดของความเชื่อตั้งแต่รศหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ด้านในศาลมีรูปเคารพของพ่อตาโตแซสามองค์ โตแซขาว โตแซแดง และโตแซดำ เปรียบเสมือนเจ้าที่ของเกาะขนาดใหญ่แห่งนี้
ศาลนี้ศาลโบราณศาลเก่าแก่ คนมาอยู่ Phuket มา Phuket อะไรก็มาฝากเนื้อฝากตัวมาขอพรท่านคนย้ายมาใหม่อะไร บางทีเขาก็มาบนบานอะไรของหายบนแล้วแต่เราจะนั่น
ตำนานเล่าว่า ชาวจีนได้มาทำเหมืองแร่ดีบุกในจังหวัด Phuket มีการอัญเชิญรูปแกะสลักของท่านจ้อซื่อกงมาจากเมืองจีน และได้นำมาประดิษฐานไว้ในศาลเจ้าเล็กๆด้านหลังโรงแรมถาวร ต่อมาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นที่ศาลเจ้า กิมซินของท่านไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นั้นเลย ชาว Phuket เกิดความเลื่อมใส จึงอัญเชิญกิมซินของท่านไปประดิษฐานไว้ที่ศาลกวนอิมชั่วคราว หลายปีผ่านไป ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างศาลขึ้นมาใหม่ ศาลเจ้ากลายเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ กลายเป็นศาลเจ้าฮกหงวนกงในปัจจุบัน ความอ่อนโยนและความเป็นที่รัก ถูกถ่ายทอดออกมาจากคริสตจักร หลักคำสอนของพระเยซูส่งผลให้สาวกต่างๆ มีความเมตตาต่อมนุษย์โลกด้วยกัน ไม่เว้นแต่ในจังหวัด Phuket ทั้งที่มีความเชื่อที่หลากหลาย แต่ยังสามารถอยู่รวมกันได้โดยไม่ขัดแย้ง อีกทั้งยังแข็งแกร่งจนเป็นเอกลักษณ์ให้ผู้คนภายนอกได้เล็งเห็น อาหารประเภทเส้นที่มีต้นกำเนิดมาจากมณฑลฮกเกี้ยนทิศใต้ของประเทศจีน อยู่คู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เพราะประชาชนชาวฮกเกี้ยนมีจำนวนมากในภาคใต้ของประเทศไทย ทำให้พื้นที่ต่างๆ มีการรับอิทธิพลทางด้านอาหารมามากพอสมควร หมี่ฮกเกี้ยนจึงกลายเป็นอาหารพื้นเมืองของ Phuket ในเวลาต่อมา ด้วยสัญลักษณ์เส้นกลมใหญ่ สีเหลืองทอง ผัดกับเนื้อสัตว์ต่างๆ หมู กุ้ง ปลาหมึก และหอยติ๊บ โดยปกติ ทั่วทุกพื้นที่ในจังหวัด Phuket จะเต็มไปด้วยผู้คนโดยเฉพาะเมืองเก่า ชาวต่างชาติจากหลากหลายประเทศเดินชมบรรยากาศรอบเมืองด้วยความสนุกสนาน แต่จะมีสิ่งพิเศษกว่านั้นในทุกเย็นของวันสุดสัปดาห์ Phuket Walking Street แห่งนี้ หรือถนนคนเดิน ถูกจัดมาเพื่อนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความเป็นตลาดกลางคืน ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศแสงสีเสียง สตรีทฟู้ด สินค้าที่ระลึกมากมาย และการแสดงดนตรีสดอีกด้วย ด้วยความยาวสุดลูกหูลูกตาของถนนคนเดิน ทำให้ช่วงเย็นจนดึกของสุดสัปดาห์นี้ ยาวนานและจดจำอยู่ในความรู้สึกของผู้ที่ได้ไปสัมผัส ห่างจากเมืองเก่าไปไม่ไกลนัก ยังมีสถานที่กลางคืนที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ชิววา เป็นตลาดกลางคืนที่เปิดได้ไม่นานนัก แต่ครองใจนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการนั่งฟังดนตรีสด พร้อมกับลิ้มลองอาหารที่หลากหลาย ด้านข้างเป็นแหล่งช้อปปิ้งและให้เลือกซื้อเลือกชมสิ่งต่างๆ โดยไม่ต้องรีบเร่งไปไหน แค่นั่งชิล พักผ่อนหย่อนใจไปเรื่อยๆ ตามสไตล์ของตลาดนัดชิววา ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่ง จะเห็นได้ว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญและมีความหลากหลาย รอให้นักท่องเที่ยวได้มาสรรหาและลิ้มรสไปกับมัน วัฒนธรรมอาหารในจังหวัด Phuket นั้นได้รับอิทธิพลมาจากจีนเป็นส่วนใหญ่ เหตุการณ์ในอดีตที่ชาวต่างชาติอพยพมาจากถิ่นฐาน อย่างเช่นเรื่องราวในอดีตของคุณน้าท่านนี้ เล่าว่าครอบครัวของสามีได้ทำการเปิดร้านโอเตาจีเปียนขึ้นมา เป็นเจ้าแรกของจังหวัด Phuket แม้ในภายหลังจะมีการเปิดร้านใหม่ๆขึ้นมาแข่งขันมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนสูตรต้นตำรับของตัวเองเลย วัตถุดิบทุกอย่างมีการทำตามสูตรเฉพาะ และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ร้านแห่งนี้มีอายุมายาวนานกว่าร้อยปี เมื่อจบกับของคาวแล้ว อย่าลืมที่จะจบมื้ออาหารด้วยของหวานประจำ Phuket โอเอ๋ว เป็นประเภทขนมหวานที่มีต้นกำเนิดมาจากชาวจีนฮกเกี้ยนเช่นกัน อีกทั้งยังสามารถพบเห็นได้ในปีนังและก็ไต้หวัน ลักษณะของโอเอ๋วนั้นคล้ายกับน้ำแข็งใสไม่มีผิด แต่จะมีความพิเศษอยู่ที่วุ้นไข่กบ ซึ่งทำมาจากผลไม้คล้ายมะเดื่อที่เรียกว่าอ้ายหวี ราดน้ำเชื่อมหรือนมแมวตบท้ายเป็นอันเสร็จสิ้น หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวใน Phuket ไม่ได้มีแค่การตามรอยเมืองเก่าเสมอไป เมื่อมีสถาปัตยกรรมและแหล่งท่องเที่ยวให้เชยชมแล้ว อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญเป็นเอกลักษณ์ของ Phuket นั่นก็คือทะเล Phuket เป็นจังหวัดที่ยืนหยัดอยู่บนเกาะขนาดใหญ่ ซึ่งรายล้อมไปด้วยทะเลและหมู่เกาะเล็กๆต่างๆ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ ส่งผลให้ทะเล Phuket มีความอุดมสมบูรณ์และงดงามมากๆ หากลัดเลาะไปทางบริเวณทางเหนือของเกาะ เราจะได้พบกับหาดในทอน เวิ้งอ่าวมีความสวยราวกับภาพวาด หาดทรายที่มีต้นไม้เรียงรายและโขดหินเรียงตัวคล้ายภูเขาเล็กๆ เสียงลมทะเลบวกกับสะพานไม้ที่ทอดยาวไปถึงหาดทราย เป็นจุดเด่นของหาดในทอนที่ทุกคนน่าจะคุ้นตาเป็นอย่างดี หาดป่าตอง เป็นหาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัด Phuket ความงดงามของชายหาดได้ทอดผ่านอาณาเขตเป็นบริเวณกว้าง ทั้งเม็ดทรายละเอียดและคลื่นทะเล เอื้อให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมหลากหลายออกไป สร้างความประทับใจให้รู้สึกอยากกลับมา Phuket อีกครั้ง หาดป่าตองเติบโตมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่นักท่องเที่ยวต้องการ ส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวรวมกันอยู่ที่นี่มากพอๆกับตัวเมืองเลยทีเดียว บรรยากาศยามค่ำของแสงอาทิตย์ที่กำลังลาลับขอบฟ้า สะท้อนกับน้ำทะเลทำให้เกิดประกายระยิบระยับ ความสวยงามของการชื่นชมพระอาทิตย์ตกดินทำให้แหลมพรหมเทพมักจะครึกครื้นและเต็มไปด้วยผู้คนในช่วงเย็นของทุกๆวัน เมื่อดวงตะวันค่อยๆหายลับขอบฟ้าไป แสงของพระจันทร์ผสมกับแสงไฟหลากสีก็เข้ามาแทนที่ ปรากฏภาพผู้คนหลากหลายเชื้อชาติออกมาใช้ชีวิต และรวมกันอยู่ที่แห่งนี้ ป่าตอง สถานที่ที่มีแสงสีเสียงและความบันเทิงไว้มากมาย ผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของที่นี่ ดังนั้นการเดินชมสถานที่ท่องเที่ยวในยามกลางคืน ย่อมดื่มด่ำกับรสชาติและบรรยากาศได้ดีกว่า ทั่วอาณาบริเวณป่าตอง เต็มไปด้วยอาหารหลากหลายเชื้อชาติ เพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งไทย จีน ยุโรป ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ด อีกทั้งมีตรอกซอกซอยที่รวมอาหารของอิสลามและอินเดีย หรืออาหารจำพวกมังสวิรัติเอาไว้ด้วยตลอดทาง ถัดออกมาไม่ใกล้ไม่ไกลกับแหล่งรวมอาหาร จะเจอกับถนนบางลา ถนนซิกเนเจอร์ของหาดป่าตอง เป็นสถานที่ที่มีสถานบันเทิงอยู่มากมายและหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกชม เต็มตลอดสองข้างทาง เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและหาตัวตนได้ที่นี่ และถึงแม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆ แต่ถนนบางลาเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของป่าตองเลยก็ว่าได้ เพราะในทุกๆวันจำนวนผู้คนที่เข้าชื่นชมในย่านนี้ต่างล้นหลามและไม่เคยขาดสาย ในยามราตรี Phuket เต็มไปด้วยสีสันจากสถานบันเทิง เป็นตัวดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยว บรรยากาศที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ผสมผสานกับแสงสีเสียง เมื่อตะวันลอยพ้นขอบฟ้าขึ้นมาอีกครั้ง ฟันเฟืองอันแสนมหัศจรรย์ชุดเดิม จะยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างต่อเนื่องและตลอดไป เพราะ Phuket เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เรามีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่ง ว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น หากมีความสับสนหรือไม่แน่ใจว่าจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ไหน Phuket ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หากได้มาแล้ว ก็ยากที่จะเอาออกจากความทรงจำ